ครับท่านเจ้าว่าที่หลวงตาท่านจะไปพักจำวัดเย็นนี้นะครับ
ถวายหลวงตาครับ ถือมาใหม่เลยครับ
ท่านถวายไม้เท้าหลวงตา
เห็นลูกญาติโยมนำมาถวายลูกญาติ ว่า ไม่เท้า
ไม่เท้าไม่เท้าที่ลงครับ ลงด้วยครับหัวรอบ เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนจ้าเลยการไม่ใช้ นี่ปรับได้ครับ ครับผมเลื่อนได้ครับ ครับ
อาจารย์ที่หลวงตาท่านจะไปพักจำวัดเย็นนี้นะครับท่านมา รับหลวงตาท่านมีไม้เท้าแล้วก็ร่มมาถวายหลวงตา
วันนี้หกโมง เช้าที่สาม การที่การการ สี่ภาษา หกโมงรับบิณฑบาต ถ้าพระครู เช้าก็เหมือนกันรับบิณฑบาตการใส่เช้าเหมือนกัน
สาธุครับ
ใส่ยัดได้แห้งๆ